วิธีการประกอบนะคะ ผลิตตัวรูปปลานะคะ ปลาตัวสีส้มนะคะ คุณครูตัดออกมาตามรูปภาพ ซึ่งจะมีระยะขอบนะคะ ข้างๆสีขาวแบบนี้ จากนั้นสังเกตรอยพับนะคะ ที่เป็นเส้นรอบรูปภาพตรงนี้ ให้คุณครูทำการพับตามรอยนะคะ ที่เป็นรูปตัวปลาด้วยนะคะ เป็นเส้นขีดสีส้มนะคะ นะคะ เส้นแบบนี้พับให้หมดเลยนะคะ พับแล้วจะเกิดรอยพับแบบนี้ ส่วนส่วนประกอบชิ้นเล็กๆ ครีบและหางก็เช่นเดียวกัน ให้คุณครูพับ เราจะใช้กาว อ่า จะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ ตรงนี้วิธีการประกอบเป็นตัวรูปปลา เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะคะ ติดเป็นตัวรูปปลากัน อ่า สีส้มเริ่ม เริ่มจากส่วนนี้นะคะ ให้คุณครูทากาวนะคะ ทากาวบริเวณส่วนนี้เลยนะคะ ขอพื้นที่ตรงนี้ อ่ะ ทากาวไปนะคะ จากนั้นให้ติดลงไป ติดลงไปพื้นที่ว่างขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ รอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ ติดไปส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า โดยรอบเลยนะคะ จะค่อยเป็นรูปร่าง เป็นรูปตัวปลา สามมิตินะคะ มีมิติมากขึ้น ติดไปตามระยะขอบนะคะ ติดให้พอดีกัน ร้อยกาวแห้งด้วยนะคะ อ่า ส่วนด้านนี้ทำแบบเดียวกันนะคะ อ่า นำส่วนหางมาติดเข้ากับส่วนด้านบนของลำตัว ใช้กาวนะคะ อ่า ครูสุดเลือกที่จะใช้กาวร้อนเพราะติดแน่นแห้งเร็ว อ่า จัดส่วนหางนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้กาวแห้ง ในส่วนด้านบน ส่วนใต้ท้องปลานะคะ อ่า เราจะมาติดส่วนใต้ท้องปลา มีวิธีการติดแบบนี้นะคะ อ่า ส่วนตรงนี้พับเข้าหากันให้พอดี ติดตามระยะขอบ เราจะติดในส่วนหัวปลาก่อนนะคะ อ่า พับเข้าไป ไล่มาจากส่วนหัวปลานะคะ พับเข้าติดให้แน่นนิดนึง ร้อยกาวแห้ง ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ อ่า คลิปด้านบนนะคะ และเราจะมาติดส่วนหางตรงนี้ที่ตัวดี ใช้กาวทาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรากาวร้อน ใช้กาวนะ ติดในส่วนหางตรงนี้ อ่าส่วนครีบ นะคะเราก็จัดและใช้กาวติดได้นะคะ ติดสองครีบตรงนี้ให้ติดแน่นสนิทกันนะคะ อ่าเนี่ยให้ติดแน่นสนิทกันเลย ส่วนหางก็เช่นเดียวกัน อ่ะตอนนี้เราได้ปลามาแล้ว อ่าจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดในส่วนของหางนะคะ หางปลา นะคะเดี๋ยวจะติดส่วนหาง นะคะเราติดให้แน่นด้วยกันอ่ะติดประกอบกันเข้ามาแบบนี้นะคะ ติดให้มีขนาดพอดีกัน อ่ะ หางอยู่ด้วยกัน นะคะ จากนั้นจะเป็น ในส่วนของ อะไรเอ่ย จะเป็นส่วนของครีบด้านข้างนะคะ อ่าจะติดอยู่ส่วนไหนคะครีบด้านข้างนะคะ ของตัวปลา ติดในลักษณะแบบไหนเอ่ย อ่าสังเกตด้วยนะคะอ่าอยู่ด้านบนด้านล่าง นะคะมุมนี้ อ่าวิธีการติดนะคะ ส่วนล่างนี้ก็ติดอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของครีบด้านข้างตัวปลานะคะ จัดระดับก่อนนะคะก่อนที่จะติด อ่าให้อยู่ที่มุมเหลี่ยมๆตรงนี้นะคะจะสวยงามมากนะคะจะติดด้วย อ่ะใช้กาวช่วยตรงนี้นะคะ ได้ระดับในการติดแล้วนะคะอ่ะให้อยู่ระหว่างจุดแหลมๆตรงนี้ ติดลงไปนะคะ รอให้กาวแห้งนิดนึง อ่ะได้แล้ว ครีบอีกข้างหนึ่งก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ อ่ะ เราจะมาติดในส่วนตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ให้ครีบอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะจะติดลงในส่วนตรงนี้ อ่าให้คีบอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ของตัวปลา อ่า ส่วนอีกคลิปหนึ่ง อ่า ส่วนตรงนี้ นะคะ ให้อยู่ส่วนตรงไหนเอ่ย อ่า อยู่ส่วนตรงไหนเอ่ย ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านบนนี้ก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะวางด้านบนแบบนี้ อ่า ปลาตัวสีส้มนะคะ อ่ะ มาติดอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ ติดเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ปลาตัวสีส้มนะคะ อ่า คุณครูจะไปทำโมบายก็ได้ หรือจะใส่ไว้ในตู้ปลาก็ได้